น่าจะรออยู่ ลองหมุนอยู่ตอนนี้อ่า
นี่ไงมาแล้วบันทึกแล้วเริ่มแล้ว
โอเคค่ะมากันหลายคนหรือยัง อ่ามาสิบห้าคนแล้วมีใครบ้างคุณครูยังไม่ทักใครน้องมิ้มมาแล้วน้องมิ้มก็มาแล้วค่ะใครอีก เมธาสิทธิ์มาแล้ว
เมธาสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณครูก่อนลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเมธาสิ
สวัสดีครับ
ทธิ์
ครับ
อ่าใครอีกเอ่ย
ใครนะสิ
ปุญญาใช่ไหมคะ ปุญญาสวัสดีค่ะ ปุญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ก้มหน้าด้วยค่ะ
แอฟฟอร์สหม่ำด้วยเหรอลูกแอฟฟอร์สหม่ำอะไรครับ โอเคไหนใครเอ่ยเลออนเลออนสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ข้าวมันไก่อะฟอ
เลออนสวัสดีครับเก่งมากครับ เอ๊ใครมาเพิ่ม ใครมาเพิ่มแล้ว โอเคเรามาทักทายสวัสดีกันดีกว่าเด็กๆพร้อมหรือยังทักทายกันด้วยเพลงสวัสดีคุณครูนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยไหนพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะใครได้ยินเสียงคุณครูยกมือขึ้นเลย เก่งมากค่ะ อ่ายานินก็มาแล้ว ยานินสวัสดีค่ะ อ่าทุกคนพร้อมกันเพลงสวัสดีคุณครูนะคะหนึ่ง สอง สามสวัสดีคุณครูที่รัก หนู
หนูจะ
จะตั้งใจอ่านเขียนยามเช้าเรามาโรงเรียนยามเช้าเรามาโรงเรียน
น่า รัก
จะภาคเพียร
เด็ก ฉัน
กันเรียนเอ่
หน้าหกในเดียวนะ
ย อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆยังไม่ต้องเปิดไมค์นะคะเข้ามาแล้วปิดไมค์ไว้นะ โอเคอีกรอบหนึ่งค่ะพร้อมกันแล้วหนึ่ง สองสามสวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียนยามเช้าเรามาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย เด็กๆอยากร้องเปิดไมค์ไหม อ่าทีนี้ให้เปิดไมค์นะกล้องจะได้ตามหาเด็กๆเจอนะใครร้องดังกล้องจะไปตามหาเด็กๆโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าพร้อมกันแล้วเปิดไมค์ได้เลยค่ะ ทุกคนเปิดไมค์เลยนะ
เปิดแล้วนะร้องเสียงดังๆเลยนะ
คะ อ่าเปิดไมค์แล้วก็จะไปตามหาเด็กๆนะ
ก็ยังไม่มีเลย
อ่าโอเค พร้อมแล้วนับ สอง สาม สวัสดี
ให้ตะวัน
ตั้งใจอ่าน
เรามาลงเรียน เรามาลงเรียน จากภาคเพียรพยายาม
มาเลยค่ะทุกคนปิดไมค์เลย เก่งมากๆเลย คุณครูได้ยินเสียงเด็กๆดังมากเลย เก่งที่สุดเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ๊ะ อ่ะเด็กๆปิดไมค์ก่อน เด็กปิดไมค์ก่อนนะคะ โอเค ปิดไมค์แล้วใช่ไหม เรามา ทบทวนเพลงต่อไปกันเลย เพลงอะไรเอ่ย นิ้วจำได้ไหมคะ เพลงนิ้ว นิ้วมาเจอกันเด็กๆเตรียมนิ้วมาเลย นิ้วแรกของเราคือนิ้ว นิ้วแรกของเราคือนิ้วอะไรเอ่ย
นิ้วโป้งค่ะ
นิ้วโป้งค่ะ ได้นิ้วโป้งแล้วเตรียมมาเจอกันเลย พร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามนิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วต่อไปนิ้วอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นิ้วชี้ นิ้วชี้มาเจอกันเลย เตรียมหรือยัง เตรียมนิ้วชี้หรือยังคะ เอ๊ะเอ๊ะใครยังไม่เตรียม พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นิ้วชี้มาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน เก่งมาก ๆ เลยค่ะ นิ้วต่อไป นิ้วอะไรคะเด็ก
นิ้วกลางค่ะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย นิ้วกลาง เด็กๆ ขยับแบบนี้นะคะ พร้อมแล้ว นิ้วกลางมาเจอกันเลยค่ะ นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน เก่งมากเลย ต่อไปนิ้ว
นิ้วนาง
นิ้วนางค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเด็กๆขยับแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน เก่งมากเลยค่ะครบแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
อ๋อยังขาดนิ้วอะไรคะ
นิ้วก้อยค่ะ
นิ้วก้อยยังไม่มาเลยอ่าเด็กๆเอานิ้วทุกนิ้วลงแบบนี้แล้วก็จะเหลือนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ อ่าพร้อมแล้วนิ้วก้อยมาเจอกันเลยนิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกันอ่าเราทบทวนเพลงนิ้วก้อยแล้วเด็กๆจำได้ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ แล้ววันนี้มีเพลงใหม่มาให้เด็กๆฟังด้วยนะเด็กๆอยากฝึกร้องตามคุณครูอ้อคุณครูแอนแล้วก็คุณครูพลอยไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ามาฝึกร้องกันเลยเดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังก่อนนะ อ่าเด็กๆฟังคุณครูอีก หนึ่งรอบก่อนนะพร้อมแล้ว คุณครูจะร้องแล้วนะตั้งใจฟังดีๆเอียงหูมาเอียงหูมาฟังเลย หนึ่งสองสาม บ้านของฉันอยู่ด้วยกัน
มากหลาย
พ่อแม่
ลุง ป้า
ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เด็กๆจำได้ไหม ยังจำไม่ได้ใช่ไหมอีกรอบนึงฟังคุณครูอ้อคุณครูแอนแล้วก็คุณครูพลอยอีกรอบนึงนะคะ ตั้งใจฟังดีๆเอียงหูมาฟังเอียงหูข้างนี้มาฟังเลย พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้า
ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกันอ่าทีนี้ไปฟังจาก YouTube บ้างมีเสียงดนตรีด้วยและเด็กๆร้องตามไปเลย ดีไหมคะ ร้องพร้อมกันไปเลยอ้าวเริ่มเลยค่ะเดี๋ยวขอเพลงจาก YouTube ของคุณครูพลอยก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเด็กๆโยกค่ะ
อ่าโยกตัว
โยกตามจังหวะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากมายพ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
อ่าร้องอีกรอบนะลูก
อีกรอบนะคะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากมายพ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกร้องนะคะ วันนี้ไปฝึกร้องเพลงอีกแล้วใน Google Site ที่คุณครูเอาบทเรียนไปแขวนไว้นะคะในเว็บไซต์ของโรงเรียนก็มีเพลงนี้ที่คุณครูแอนชวนเด็กๆร้องกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆไปฝึกร้องกันเพิ่มเติม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อ่าแล้ววันนี้คุณครูก็จะมาชวนเด็กๆเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวกันเด็กๆจะได้ตื่นเด็กๆเตรียมผ้ากันหรือยัง เตรียมหรือยังคะคุณครูอ้อคุณครูแอนคุณครูพลอยเตรียมแล้วนะแต่ว่าวันนี้คุณครูพลอยจะเป็นคนให้จังหวะกับพวกเรานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะยืนขึ้นเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณครูจะมี ข้อตกลงก่อนว่าเราจะโบกผ้ากันยังไง เราโบกสูงสุดเลย สูงสุดที่ อ่า คุณพลอยคุณพลอยต้องหลบมาข้างนี้นิดนึงเดี๋ยวครูอ้อครูแอนจะมา ชูผ้าสะบัดผ้าแบบนี้ หนึ่งสองสามแบบนี้เรียกว่าสูงนะคะสะบัดสูงนะหนึ่งสอง
สองสาม สองสาม
แล้วก็สะบัดตรงกลางตรงเอวเราเลยแขนตึงแบบนี้ หนึ่งสองสามแล้วก็ก้มลงสะบัดแบบนี้ค่ะหนึ่ง
สองสาม หนึ่งสองสาม
สองสามทำเป็นไหมเอ่ยอ่ะลองยืนลองยืนครูอ้อกับครูแอนต้องยืนห่างกันนะเพราะว่าช่วงนี้มีโควิดระบาดเราต้องเว้นระยะห่างกัน อ่าเรามาลองกันนะสะบัดสูงก่อนนะ ค่ะสูงสูงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามตามค่ะหนึ่งสองสาม ทำได้ไหมเเด็กๆทำได้ไหมคะได้ยินเสียงคุณครูไหม ไหนใครได้ยินเสียงคุณครูบอกมือหน่อย บอกผ้าหน่อยบอกผ้าหน่อยค่ะเก่งมากเลย อ่าพร้อมแล้ว เด็กๆสามารถกระโดดไปรอบๆห้องได้เลยนะคะโบกผ้าหนึ่งสองสาม กลางหนึ่งสองสามล่างหนึ่งสองสามแล้วก็กระโดดไปรอบๆห้องได้เลย พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ข้างบนค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ข้างบนค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ข้างบนค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ข้างล่างค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้างบนค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตรงกลางค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้างล่างค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้างบนค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตรงกลางค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้างล่างค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตรงกลางค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตรงกลางค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้างล่าง
หนึ่งสองสาม
ข้างบน
หนึ่งสองสาม
ตรงกลาง
หนึ่งสองสาม
ข้างล่าง
หนึ่งสองสาม
ข้างบน
หนึ่งสองสาม
ตรงกลาง
หนึ่งสองสาม
ข้างล่างค่ะ หนึ่งสองสาม
เก่งมากเลยค่ะ
เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
ไหนใครสนุกปรบมือดังๆค่ะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย เอ๊ะ ไหนใครเหนื่อย ยกมือหน่อย เราจะมาถามดิว่าถามดูซิว่าใครมากันแล้วบ้าง เด็กๆจำสัญลักษณ์ตัวเองได้ไหม จำได้ไหมคะ เฮ้ยคุณครูเหนื่อยจังเลย <laughs> อ่าเราจะมาดูชื่อกันสัญลักษณ์ของเด็กๆแล้วนะ <laughs> เหนื่อยจัง
อ่ะพร้อมหรือยังลูก ตื่นหรือยังคะ
ไหนใครพร้อมแล้วยกมือ
อ่ะครูอ้อจะเช็คชื่อแล้วนะ
อ่าพิมพ์โพสน้องเขื่อนมาหรือยัง
เปิดไมค์ด้วยนะลูก
อ่าน้องเขื่อนเปิดไมค์เลยน้องเขื่อนดูเห็นน้องเขื่อนอยู่นะ เออน้องเขื่อนโอเคค่ะ เราทำตรงนี้ให้เห็นเยอะๆกันนะ จะได้ดูว่าคนไหนอยู่ไหน ไปเข้าที่เต็มจอ ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาเข้าที่น่าจะโครงสร้าง อะไรนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าโครง
อ่ารอสักครู่นะลูกแป๊บนึงค่ะคนต่อไป
แล้วก็ลากมาสามสิบ
อ่าตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังแล้วก็ดู
เด็กๆต่อไปประวิทย์ค่ะประวิทย์แอร์ฟอร์สอยู่ไหนเอ่ย แอร์ฟอร์สแอร์ฟอร์สเปิดไมค์สวัสดีคุณครูเลยลูก
สวัสดีครับ
ค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปเข็มสิริเด็กหญิงเข็มสิริน้องมิมค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไป น้องติวเตอร์ค่ะเด็กชายสุทธินันท์ค่ะ สุทธินันท์มาไหม โอเคค่ะ เก่งมากเลย
มาครับ
น้องเซย่าค่ะเด็กชายภาคีนน้องเซย่า น้องเซย่าอยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะ ต่อไปค่ะน้องมัสยาค่ะ มัสยาเด็กหญิงจันทราพรค่ะ โอเคค่ะ น้องปุญญาค่ะเด็กหญิงนภัสค่ะ
ยกมือขึ้นสิคะลูก
สวัสดีค่ะเก่งมาก ต่อไป เด็กชายธาดาพันธ์ค่ะมูตองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องมากิค่ะเด็กหญิงวิริธารา เด็กหญิงวิริธาราน้องมากิค่ะ โอเคค่ะ เด็กหญิงสิตางค่ะน้องมันตา
โอ้ยเด็กได้กันด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อไป เด็กชายตินภพค่ะน้องแทนคุณ
ยก พบยกมือ พูดด้วย
สวัสดีค่ะ เก่งมากเลย เก่งมากค่ะน้องพีทค่ะเด็กหญิงธรรมกร
มาค่ะ
เด็กชายอภิวัตรค่ะน้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ เด็กชายณภัสค่ะน้องเลออนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับของเด็กชายณภัส
เด็กหญิงธัญลักษณ์ค่ะ น้องน้ำมนต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กชายเมธาสิทธิ์ค่ะ น้องออโต้ ออโต้อยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับคุณครู
มาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องยานินค่ะ
เก่งมาก
น้องยานิน ยานินยอยักษ์ชื่อเล่นก็ยานินค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงนฤยาดาค่ะ น้องเป่าตัง น้องเป่าตังสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เด็กชายพระสินค่ะ น้องจ๊อบ
สวัสดีครับพระสิงห์ครับ
รถยนต์ วัด
สวัสดีครับวันนี้จ๊อบมา
สวัสดีค่ะ
อย่าเลือก
กับใครลูก
ที่
ครับ
จ๊อบอยู่กับใครลูก มี
ครับ
มีเพื่อนอีกคนที่บ้านชื่ออะไรจ๊อบ
อีกคนชื่ออะไร
<laughs> โอเคค่ะ เด็กหญิงประพิชยาค่ะ น้องตุลค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กชายวัชรพงศ์ค่ะ มาไหมเอ่ย โอเคค่ะ เด็กชายทันพิเศษค่ะ มาไหมเอ่ย โอเคค่ะ เด็กชายฉัตรบดินทร์ค่ะ ฉัตรบดินทร์อยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะ เด็กหญิงยานินค่ะ ยานินยอหญิงค่ะ โอเคค่ะ เด็กชายศิรธี โอเคค่ะ เด็กชายแทนคุณค่ะ โอเคค่ะ เด็กหญิงปิยธิดาค่ะ เด็กหญิงปิยธิดา อยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะ อินทารา เด็กชายอินทาราค่ะ โอเคค่ะ เด็กหญิงเอรินค่ะ น้องเอริน
หญิงเอรินส่งปีดาค่ะ
เก่งมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงพัฒนรีค่ะ
หนังสือค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครบทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปห้องบล็อกกันด้วยนะเด็กๆ เด็กๆอยากไปเรียนห้องบล็อกไหม ห้องบล็อกมีของเล่นเยอะๆเลย แล้วเด็กๆก็จะได้ไปพบกับคุณครูจุ๋มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้คุณพ่อคุณแม่เข้าเรียนห้องบล็อก แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องบล็อกนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ อ่าไหนใครเข้าใจแล้ว
ค่ะ
โอเค
โอเค
ปรบมือดังๆด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันเราทบทวนเพลงบ้านของฉันกันอีกรอบนึงก่อนนะคะ เด็กๆฟังคุณครูแล้วร้องคลอไปพร้อมกันเลย พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ บ้านของฉัน
บ้านของฉัน
อยู่ด้วยกัน
กันมากหลาย
พ่อแม่ ลุงป้า
ปู่ย่าตายาย
อีก
ทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนจะหมดเวลานะ ตั้งใจดีๆนะ หนึ่ง สอง สาม บ้านของ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกร้องต่อใน Google Site ห้องเรียนอนุบาลหนึ่งทับสามที่คุณครู แอนร้องไว้แล้วไปฝึกร้องตามครูแอนนะคะ
เหลือครึ่งชั่วโมง หรือเปล่าเก้าโมงครึ่งนะ
เราเรียนเก้าโมงครึ่งห้องบล็อกใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเรียนห้องบล็อกกันตอนเก้าโมงครึ่ง
เออโอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ แอนลองดูห้องอื่นทำไมเขาไม่เลิกกันห้องเก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูดูหน้าเด็กๆก่อนนะว่ามีใครมาเพิ่มแล้ว เอ๊ะมาหลายคนแล้ว
คือว่าระหว่างนี้เราจะฟังเพลงบ้านของฉันไปก่อน
อ่าก่อนก่อนที่จะจากกันเปิดเพลงบ้านของฉันให้เด็กฟังดีไหมคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วจะไปห้องบล็อกกันแล้วเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคุณยายคุณย่านะคะที่มา ช่วยเด็กๆเข้าเรียนออนไลน์ในวันนี้วันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ ใครสนุกโบกมือให้คุณครูหน่อยค่ะ ใครอยากไปเรียนห้องบล็อกยกมือค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้คุณครูอ้อคุณครูแอนแล้วก็คุณครูพลอยลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันห้องบล็อกโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะ
อ่าเด็กๆรีบออกจากห้องเรียนของเราแล้วไปเจอกันที่ห้องบล็อกเลยนะคะ ปิดกล้องก่อนนี้ กดค้าง
ใช่กดค้าง
เด็กๆออกจากห้องเรียนได้เลยนะคะ
กดค้าง
กดค้าง
นี่ดูนี่ ไหนใช่
ออกจากห้องเรียนได้เลยนะคะคุณแม่
ถูกห้องไหมคะเนี่ย ถูกห้องเนาะ อ๋อหรือว่า